สวัสดีค่ะปัจจุบวันพุทธที่11เดือนมิถุนาย,ยนพุทธศักราช2568เป็นวันที่42ที่ข้าพเจ้านางสาวรัชนีกรเมฆฉายขอถวายเสียงสดสาธยายพระสูตรพระปริศ<ม>และมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังคบูชาและอาจารยาบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าทรงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัคาระเพียรชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอบทที่หนึ่งบทกราบพระรัตนตรัยอรหังสัมมาสัมพุทโธพักวาพุทธังพักวันตังอภิวาเทมิสวา้าโตพักวตตาธรรมโม ธรรมังนามาซามีสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสรังโคสร้างคังนามามีบทที่สองบทบูชาพระพยรีพินาตอระหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรังปริิพุโตคุเนหิธารมานูทานิปารมิพิจาริสติยาวชีวังอาหังพุทังธรรมังสังคังสรานังคโตปูเชนิรัตนตยังธรรมังจารามิโสตีนา บทที่สามบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาเรสุอัตราคชันตุเทวตาสัทธามังมุิราชสะสุนันตุสักขโมคคทางังสักเเคกาเมจะรปเปทิริสิกะรัตเตจันตะลิเควิมาเนทีเปรัเทเจคา,าเมตรุวนาคาหนเนเคหะวัตุมิเคเตพุมมาจายันตุเทวาชลทละวิเสเน <languages>? ยะัคข,ะขันทพนาคาปิทันตาสันติเกยมุนิวระวะสนังสาทวเมสุนันตูธรรมสวรนาการอายัมพทันตาธรรมสวนาการอายัมพทันตาธรรมสวนาการอายัมพทันตาบทที่สี่บทสวดปุพพาคานมการนมตตสะภะควะโตอรหัโตสัมมาสัมพุทธะ นโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธ anyway> ัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่ห้าบทสวดไตรสรณะคามนาปาทะพุทธังสรณนังคชามิธรรมังสรณนังคชามิสังคังสรณนังคชามิทุติยมปิพุทธังสรณนังคชามิทุติยมปิธรรมังสรณนังคชามิทุติยมปิสังคังสรณนังคชามิ ตัติย네มปีพุทธังสารนางคชามีตัติยมปีธรรมังสารนางคชามีตัติยมปีสร้างคังสารนางคชามีบทที่6บทสวดสัจจะกิริยาคถานัททีเนสารนางอัญังพุทโธเมสารนางวรังเอเตนะสัจจะวเชนะสุทเมโหตุสัพทานัททีเมสารนางอัญังธรมโมเมสารนางวรังเอเตนะสัจจะวเชนะสุทเมโหตุสัพทา ทีมีสารานังอัญยางสังโคมีสารานังวรังเอเตนะสัจจะวชเชนะสดทีมีโหตุสพัพทาบทที่7จดบทสวดติรัตนาปนามาคาาัคถา,า,า,าพุทธังนะเมรัตนาภูตะสลีราจิตตังธรรมังนะเมรัตนาภูตะวิสุทธิสารังสังคังนะเมรัตนาภูตะสุสีลทิฏฐิ เอตังนะเมติระตะัรตนตังรัตนัตยาวะหังสำม,มาสมุสริตะวัตถุวิเศษภูตังอัโยยายุตะคุณโยคาวะสป,ปะวะตังอัสุมิตยามพิปิะเทวะยะถาติทันเทเอกังวินาตถิตาเรสามะสัมภเวนะโลเกกทาจิจ,จัจเรเลจะปาตุภูตังคัมภีรายานวิสยัง อติทุทาสทาทังวินยูหิตปันทิตะชานหิตวิชนยรูปังโลกัมหิตเกหิตจิกะฐานจุปะละพนิยังเกสันจิสุถุวิธิตังคูณกายตายะนามหิเยวะชนะตายะสวิสตัมปิสมุปสตังมนสิสุธาปสสสาทานางปุญญาธิกานามสมุตมะปุณณภูมังทุกขาปมุจานามุขะสลานาังคตานาง ปูชาระเหสุประมังอภิปูชนยังนิพพานะสัชิกิริยายุปานิสย,ยถังสัมมากิเลสม,มละลโสทะนาสิทธิยาจะสาธุหิอัถฐกุสเลหุปะเสวนียังปานิปิจาปิสารนาังคมณียเวมวะตัสมาหิตังติรัตนังสารนาังคตังหะรัตินชิวังขณะเน,นสุนามสมานา บูเชมาจปาปิสัสตังสุปัสสนาจิตตาตถานุปาริจริยาสทารตาจะบุญเยนะตถาสุกเตนะสุขีพระเวมูเตเชนะตัสสะจะสทาปิสวัตถิโหตุโยเจธาธรรมะวินยัยยมหิปมาณภูโตโลกุตราพิสมยโยนิยโตสุโพชังตัสโสปนิสยะจะยายะอาย,ายมปิโหตุวัตถุตเยปริจิตโตสุปัสสทการโรบทที่8 บทสวดนามการาสิทธิขาถาในพระนิพนธ์ของสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรยานวโรโรสโยจักคุมาโมหมลาปะกัตโถสามังวพุทโธสุขโตมุตโตมารัสสปาสาวินิโมจย,ยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวินยังพุทธังวรันตังสิรสานามามิโลกาาัสะนาถัจะวินายกันจะตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสพันตรายาจะวินาสเมนตุ ธรมโมทโชโยโวิยาตสาสัตถุทัเศเสสิโลกัสะวิสุทธิมังคังเนิยานิโกธรรมธรสตารีสาตาวโหสันติการุสุจินโนธรรมังวรันตังเสรสานามามิโมหปทาลังอุปสรรตาทาหังตันเตชะสเตชยสิทธิโหตุสพันตราย,ยาจาวินาสเมนตุสัทธร,รมเสนาสุขตานุโคโยโลกัสะปาปูปากิเดสเชตาสัตโตสยังสันตินิโยชโกจะ สวากขาตธรรมมังวิธิตังกรโรติสังคังวารันตังศิรสานมามิพุทธานุพุทธังสัมาสีลทิถิ่ิงตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสพ,พันตรายาจวินาสเสมนตุบทที่9บทสวดนโมการอาอัถกัคถานโมอรหัตโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนโมอุตตมะธรรมสัพ สวากขาตเตเสวะเตนิ t ะ a นโมูมหาสังคาสาธิวิสุทธสีลัทิทินูนโมูโอมาตายารัตสะรตันตยัสสาทุกังนโมูโอมากาติตาสาตาสาวัตถุตยัสปินโมูการปะาเวนาวิคัชันตุปัทวานโมูการานุภาเวนาสวัสดิโหตุสภทานโมูการรัตเตเชนาวิทิมหิโหมิเตชาวาบทที่สิบบทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสายังภะควาสักเกสุวิหารติกปิลาวัตถุสมิงมหาวเนมหัตตาภิกุสังเคนัสทิงปัญจมาเตหิภิกุสเตหิสัพเพเหวาะอรหันเตหิทัศหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันิปติตาหุนติภะควันตังทัศนายภิกุสังคันจาัตโคจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตทโหสีอยังโคภควา สักเกสุวิหารติกบปิลาวัตุสมิงมหาวเนหัตาภิกุสังเคนัสติงปัญจมเตหิภิกุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจาโลกธาตุหิเทวตาเยพุเยนาสันปติตาหุนติภควันตังทัศนายภิกุสังคันใจยานูนามยันปิเยนาภควาเตนุปสังกมือยามาอุปสังกมิตวาภขวะโตสันติเกปเจกะคาธาภาเสยามาติอัตโคตาเทวตา เสยธาปีตนามาภลวาปุริโซสัมมัญชิตังวาพาหังปะสาเรยะปะสาริตังวาพาหังสัมบินเชยะเอวะเมวะสุทาวาเซสุเทเวสุอันตรหิตาภคะวโตบุระโตปาตุระหังสุอัตโคตาเทวตาภคะวันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัททังสุเอกมันตังติตาโคเอกาเทวตาภคะวโตสันติเกอีมังคาทังอภาสิมหาสมัยโยปวันสัมมิงเทวกายา สมมาคตาอาคาตาัมหาอิมังธรรมะสมยังทคกิตาเยวะปาราชิตาสังคันติอัตโคปาราเทวตาภักขวโตสัตติกเกอิมังคาทังอภาสิตตะพิขโวสมาทะหังสุจิตตังอัตโนอุชุกมะกังสุสารธิวเนตานิคขเหตตวินทรยายนิรักันติพันธิตา,าติ อัถโคะปราเทวตาภควโตสันติเกอีมังคาทังอภาสิเชตวาวคีลังเชตวาะปลีคงังอินทคีลังโอหัจจะมมีชาเตสลันติสุทาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสุนาคาติอัถโคภะปราเทวตาภคาวโตสันติเกอีมังคาทังอภาสิเยเกยจิพุทธังสรารนังคา,าเสนาเตคามิสันติอปายภูมิงปะหายะ มานุสรงเทหังเทวากายังปริปุเรสันติติอัตโคภควพาพิขูอมันเตสีเยภูเยนาพิคเวทสัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาห้นติพธาคตังทัศนายพิขุสังคันจะเยปิเตพิขเวอเฮสุงอติตตมัทานางังอรหันโตสัมมาสัมพุทธ,ธาเตสัมปิภควันตานางังเอตตาปรามายวเทวตาสันนิปฏิตาอเฮสุงเสยธาปีไมหัง เอตาระหิเยปิเตพิคเวพวิสันติอนาคตามัทนานังรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภกควันตานังเอตตาระมาเยวเทวตาสันนิปติตาพวิสันติ สซยทาปิไม่ห่างเอตระหิอจิคิสามิพิกเวเทวกายานังนามานิกิตาิสามิพิกเวเทวกายานังนามานิเทศิสามิพิกเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาซาทุกังมานสิกาโรธาภัสิสามิติเอวัมพันเตติโคเตพิกู้ภะคะวะโตปัจัตโซสุมภะคะวะเอตตาทโวจะสีโลกามนุกัสซามิยถาภูมมาตทัสสิตา เยสิตาคิลิขภรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวัสลีนาโรมหังซาพิสัมพุโนโอทาตะมนาซาสุทธาวิปัสสนามนาวิลาพิยโยปัญจสเตยตาวาวันเนกปิลาวัทเวตตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสนระเตเทวกายะพิกตาเตวิชานาถภิขโว เจะอัตตปามะก็รุงสุตวาพุทธศาสนังเดสัมปัตตุรหุยานังอมนุสานาทสานังอัปเปเกสตมัทคุ้งสหัสสรางอัฏฐสตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานามัทสุ้งอัปเปเกนันตมมัทคุ้ง ทิสาสภาบูดาหุ่มตันจากสพังอภิญยายาวะวคิตวานาจักคุมาตโตมันติสัทธาสาวเกศสนเนรเตเทวกายาพิกันตาเตวิชานางพิกาโวเยโวหังกิตยิสามิกราหิอนุปุพโซสตะสหัสซาวยคาพุมมากะบีรวัฒวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสัสนูโมทามานาพิกามุพิกุนังสมิติหัวนังชะสหัสซาเฮมาวตายะฆานานตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสัสนู โมทามนาภิกามุงภิกขนังสมิติงหัวนังสาตาคิราติสหัสไซยคฆานันตะวันนิโนทิมันโตชุดิมันโตวนาวันโตยัสสินูโมทามนาภิกามุงภิกขนังสมิติวหัวนังอิเจเตสลัสสหัสไซยคฆานันตะวันนิโนทิมันโตชุดิมันโตวนาวันโตยัสสินูโมทามนาภิกามุงภิกขนังสมิติงหัวนังเวสามิตาปัญจสตายคฆานันตะวันนิโนทิมันโตชุดิมันโตวนาวันโตยัสสิน มูธามนาพิกามุงพิคุนั่งสมิติณวนังกุมพิโรราชาคาฮิโกปุลัสสานิเวสานังพิยโยนังสตสาสหัสสร้างยาคานังไปยุโรปาสติกุมพิโรราชาคาฮิโกโซปาคาสมิติณวนังบริมันจาทิสังราชาทตตอโธปัสสติคันทพานังอธิปติมหาราชายัสัสิโซปุตตาปิตาสาภาวนธนามาหภพลายที่มันโตชุดิมันโตวนาวันโตยัสสิโน มทัมนาภิการรมมุภิกขุนังสมิติงัวนังทักขีนันจทิสังราชาวิรุณโหระสาสติกุมพันธานนางอธิปฏิมหาราชายสัสสิโซปุตตาปิตัสสะพาวุลธนามาภพพลาอิทิมโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนมธทัมนาภิการรมมุภิกขุนังสมิติงวนังปัชชินปัจฉีมันจะที่สังราชาวิรุปะโคปัสสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโซปุตตาปิตัสสะพาวุลธนามาภพพลา ที่มันโตชุดิมันโตวันนาวันโตสัสินุมุธมานาพิกามุนพิคุณนางสมิติงหันงอุตรันจ่าที่สังราชากเบโลตัสซาสติยาคานางทิปฏิมหาราชายัสสิโซบุตตาปิตาสาภาวนทนามาหับพลา อิทธิมันโตชิติมันโตวนาวังโตยัสสินุมุทามนาธิกามุงพิโุนังสมิติหัวนังปุริมาทิสร้างทตารัตโททักคินีนาวิรุทธโกปชิเมนาวิรุปโคกุเวโรตรังทิสร้างจตารโอเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิซาทัทธลามนาทังสุวเนกอปิลาวัทเวเตสร้างมายาวิโนทัศน์อาคุวันจานิกาสท่ามายากุเตนทุเวเตนทุวิพุจาวิ ตสหจันทนกมามเสโทจะกินุคันโทนิคันโุจะปนาโทปามัญโยจะเทวสุโตจะมาปริจิตาเสโนจะคันทโนัโพนโรราชาชนะสพโพอาคูปัญจสิโคเจวาติมพารุสริยวัชซา,าเอเตจันเยจะราชาโนคันทัพาสหาราชุภิโมทามานาอภิกามุภิกุนังสมาติหัวนังอทาคูนาปสานาคาเวสาลาสหตชาากากัมภะ ลัสสตระอาคูปันยาคาสหายาติภิยามุนาทตระธาจะอาคูนาคายาสัสสิโนเอราวันูมหานาคโคโสภคาสมิติงหัวนังเยนะคาราเชสหัสสารันติทิพาธิชาปะคีิสุทธาจาักคู่เวหายาซาเตวนามชาปตาจิตราสุปนาอิติเตสนามังอภัยยันตทานาคาราชานามาสีสุปนโตเขมามากาสิขุโธสันหาหิวาจาหิปวหาวะไหยันตานาคาสุปนา สรานามะกังสุพุธทธังชิตาวชิระหัตเถนะสบุธังสุราสิตาภัตโรวะสวสเสติเตอิทิมัโตยัสสินูกาลากันชามหาพิสมาสุราทานาเวคซา,าเวปจิตติสุจิตติจ่ปหาราโทนม,มุจีสหะสัตตันจ่กผลิปุตานังสเพเวโรจนามากาสนาหิตาวาพลิงเซนังราหุพัธามุปาขมูสมยโยธานิพัทันเตพิคุนังสมุปหานัง